สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักของพี่เทพทุกท่าน หลังจากที่ภาพยนตร์พระร่วงมหาศึกสุโขทัยได้ปล่อยตัวอย่างออกมาก็เรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมาก เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งทัวร์ลงพี่เทพนะ ฟังก่อนครับ ตอนนั้นยอมรับเลยว่าตื่นเต้นและรอชมมากๆ เพราะสุโขทัยและศรีสัชนาลัยนั้น เป็นเมืองที่พี่เทพชอบมากๆ แล้วก็ไปบ่อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวในสมัยนี้ไม่ค่อยมีใครหยิบยกเอามาทำเป็นหนังสักเท่าไหร่ มีแต่ช่วงอยุธยา รัตนโกสินทร์ หรือไม่ก็หลุดโลกแฟนตาซีเป็นเสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าตากกันไปเลย ซึ่งพอดูบ่อยๆเข้า มันก็จะเริ่มเอียนๆ แล้วก็ไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่ แต่เรื่องนี้ได้หยิบเอาเรื่องราวในช่วงที่มีประวัติศาสตร์คลุมเครือและเจือจางมากช่วงหนึ่งมาเล่าเป็นภาพออกมา แล้วเล่าเรื่องราวช่วงก่อนก่อตั้งกรุงสุโขทัย ซึ่งเป็นยุคที่เจือจางหนักมากๆ ทำให้หนังเรื่องนี้มันมีความน่าดูเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งร้อยเท่าเลยล่ะครับ และโทนภาพก็ทำออกมาน่าจะสนุก ตัวอย่างก็ตัดออกมาดีดี และในเรื่องเนี่ยยังใช้สำเนียงสุโขทัย ซึ่งพี่เทพว่าเป็นสำเนียงที่แปลกใหม่ แล้วก็น่ารักดีนะครับ พี่เทพก็เลยรอคอยรอคอย อยากจะดูมากๆ แต่แล้วไม่นาน ย้ำว่าไม่นานจริงๆครับ กลับมีกระแสต่อต้านออกมาทั่วบ้านทั่วเมือง เพราะมีตัวละครหนึ่งที่เล่นเป็นมเหสีของพ่อขุนผาเมือง ที่รับบทโดยดาราเขมร ที่เคยมีกรณีเคลมชุดไทยว่าเป็นชุดของเขมร ทีนี้แหละครับ หนังดังเลย แต่ดังในแง่ลบนะครับ คนแห่แบนเป็นปรากฏการณ์เลยล่ะครับ น่าสะพรึงมาก ส่วนใหญ่ก็แบนจะไม่ดูหนังหากมีดาราคนนี้เล่น ทำให้หนังตกที่นั่งลำบากเลยทีนี้ แต่ผมก็เสียสละฝ่ากระแสดงดราม่าไปชมมาให้แล้วครับ เผื่อว่าความดีงามของหนังจะทำให้หลายๆท่านเปลี่ยนใจ และผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าหนังจะเล่าออกมายังไง สนุกยิ่งใหญ่เหมือนที่คุยไว้หรือเปล่า แล้วเนื้อหาจะออกมาในทิศทางไหน ดาราเขมรที่เอามาเล่น บทจะเป็นอย่างไร อ๋อ มี spoil ด้วยนะครับ spoil แหลกเลยครับ เหมือนหัวใจพี่เทพหลังออกจากโรงหนังเลย ก่อนจะไปสาบหนังเรื่องเอ้ยไม่ใช่ ก่อนจะไปชม spoil หนังเรื่องนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้พี่เทพด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีกด subscribe ด้วย ถ้าพร้อมแล้วไป spoil ยับกันเลยครับ หลังจากเลิกงานพี่เทพก็มุ่งไปโรงหนังเลยครับ รีบจองตั๋ว พอเข้าไปก็ต้องตกกระจายทั้งโรงมีพี่เทพกับลุงลุงอีก สองสาม คน ดูทรงแล้วน่าจะเป็นแนวเดียวกับพี่เทพนี่แหละครับ พวกที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ พอเข้าตัวหนังก็ยังไม่มีใครมาเพิ่ม ก็ชักแปลกๆเลยนะครับหรือกระแสแบนจะได้ผล พอหนังเริ่มก็กล่าวถึงช่วงเวลาที่พ่อขุนบางกลางหาว พาคนไปสร้างเขื่อนสลิดพงษ์ mood and tone เนี่ยยิ่งใหญ่มาก เพลงดี อลังการ ในใจพี่เทพเนี่ยแบบเฮ้ย เอาเรื่องไว้หนังเรื่องนี้ หนังเนี่ยก็เล่าเรื่องราวนะครับว่าพ่อขุนศีนาวนำถุมมีลูกสองคนชื่ออะไรอุปนิสัยยังไงซึ่งฉากนี้ค่อนข้างที่จะทรงพลังแล้วก็ตึงเราอยู่หมัดเลยครับแต่ดูไปอีกสักพักอ้าวตัดไปอยู่ในยุคปัจจุบันใช่ครับยุคปัจจุบันคืออะไรก็ไม่รู้พี่เทพก็งงเหมือนกันครับเพราะในตัวอย่างหนังไม่มีการกล่าวถึงอะไรอย่างนี้เลยหรืออาจจะเป็นหนังย้อนเวลาแบบแม่กาลเกตเหรอก็น่าสนใจนะครับก็เลยทนดูต่อไป ยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคที่พระเอกซึ่งก็คือคนที่มารับบทพ่อขุนบางกลางหาวนั่นแหละครับสถานภาพเขาตอนนี้เหมือนกันกับพี่เทพเลยที่ล้มละลายบ้านจะถูกยึดตัวเองก็กำลังทำละครเวทีเรื่องพระร่วงกับคุณเต้ยที่เล่นเป็นพ่อขุนผาเมืองนั่นแหละครับ มาถึงตอนนี้ก็เริ่มเอ๊ะแล้วนะครับว่าเอ้าสองคนนี้มารู้จักกันในยุคปัจจุบันงั้นก็แสดงว่าสองคนนี้ต้องมีอะไรที่มันพาย้อนยุคหรือว่าระลึกชาติหรือว่าหนังมันจะประจบกันยังไงเอาละสิครับสนุกดีครับแต่ก็ยังงงอยู่กับการตัดไปตัดมาของเขาก็โอเคครับไม่เป็นไรเพราะว่า part ในอดีตนั้นมันจึ้งอยู่ก็รอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหนังก็ตัดสลับไปมาระหว่างละครเวทีกับเรื่องราวสมัยโบราณแรกๆงงหลังๆอ่ะก็ได้ไม่เป็นไรแต่ท้ายๆอีหยังวะมากครับมันแบบเป็นหนังซ้อนละครเวทีมี musical มีหนังอีกทีมันซับซ้อนมากจนแบบหงุดหงิดอะครับบอกตรงๆหรือมันจะเป็นเรื่องราวสองเส้นเรื่องก็ไม่รู้เนาะที่ตัวละครจากอดีตมันจะมาเกี่ยวข้องกันในยุคปัจจุบันหรือเปล่าอันนี้ก็ตีความไปแบบมึนตึ๊บๆเลยนะครับ ซึ่งใน part เนี้ยพระเอกก็จะมีการ casting นักแสดงที่จะมาเล่นละครเวทีพระร่วงที่พระเอกกำลังสร้างเนี่ยแหละครับแต่ทุกคนเนี่ยมันไม่โอเคมันไม่จึ้ง ก็เลยไม่อินกับบทแล้วก็ขอกลับบ้านไปหมดเลยครับ แล้วอยู่ๆนะครับนางเอกขโมยพระแล้ววิ่งหนีมายืนอยู่ตรงหน้าเซตที่กำลัง cast กันใช่ครับกลางเซตเลยแล้วก็ให้นางเอกเนี่ย cast บทไปอีก cast เป็นนางเสืองตามตำนานก็คือเมียพ่อขุนบางกลางหาวต่อมาพระเอกก็โดนธนาคารไล่ที่นางเอกก็เลยเอาพระที่ขโมยมาซึ่งก็คือพระร่วงรางปืนให้พระเอกเอาไปขายราคาเป็นล้านเลยนะครับ พระเอกก็เอาเงินมาทำละครเวทีต่อคืองงมากไม่เล่าด้วยนะครับว่าขโมยมาทำไมแล้วเอาให้พระเอกทำไม ขายเฉยจากนั้นก็ย้อนไปอดีตอีกที่หนึ่งครับผมคราวนี้แหละตัวละครที่ทุกคนสาปส่งคือนางสุขรเทวีลูกสาวเจ้าเมืองศรีโสธรปุระที่มาพร้อมกับการอัญเชิญพระแสงขันชัยศรีพร้อมพระนามกมานเตงอัญศรีธรินบรากรทิทิศ อีกทีนะครับ พร้อมพระนามกมารเตงศรีอินทรบดินทราทิตซึ่งเป็นชื่อที่ประทานให้พ่อขุนผาเมือง แต่หนังเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะครับว่าเอามาให้ใครก็คือเอามาให้ตรงๆเลยประมาณว่าผูกสัมพันธไมตรีก็มาเป็นแพ็กเกจเลยล่ะครับแต่จริงๆตามประวัติศาสตร์เนี่ยพระนางองค์นี้คือชายาของพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชที่ได้รับพระราชทานพระนางชื่อและพระแสงขันจากเจ้าเมืองนครธมให้พ่อขุนผาเมืองตรงๆเลยเรื่องนี้อาจจะเป็นจุดพลิกผันทำให้พระองค์ถึงกับสละเมืองให้ขุนศรีนาวนำถมนั้นปกครองเพราะเมียตนเป็นขอมซึ่งก็คือกลับไปครองเมืองราชตามเดิม แต่เรื่องนี้เขาเอาค้างไว้เป็นกล่องจุ่มยังไม่ให้ใครนะครับฉากที่เราเห็นในตัวอย่างนั่นแหละครับพ่อขุนศีนาวนำถุมก็เลยรับไว้เป็นลูกสาวซึ่งตอนแรกผมก็ตกใจนะครับนึกว่าจะฮุบไว้เองซะแล้วแต่นางบทเด่นนะครับคนนี้เด่นมากเลยล่ะ feel สาวงามต่างด้าวเลยเพราะมาจากเมืองนครธมมาเดี่ยวไม่มีนางกำนัลติดตามมาเลยสักคนเดียวครับแล้วก็มีพูดไทยด้วยนะครับเพราะมีฉากทะเลาะกับขอมสบาทด้วยตัวละครขอมสบาทนี้มีชื่ออยู่ในศิลาจารึกในหนังก็มีบทเด่นมากเลยทีเดียวครับพอฉากนี้ผ่านไปนางก็ร้องเพลงครับขอมสบาทร้องเพลงเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เลยครับร้องเป็นละครเวทีเลยนึกภาพตามนะครับหนังดิสนีย์ที่ร้องไปพูดไปเหมือนหนังสโนไวท์เลยครับซึ่งก็อึ้งอึ้งพอสมควรนะครับเพราะว่าขอมสบาทเนี่ยผมคาดหวังว่าจะโหดโหดดิบดิบคือคนที่มาแย่งตีเมืองอะครับมายึดเมืองไปอะคุณคิดว่ามันจะมีคุณลักษณะแบบไหนไม่ใช่มาร้องเพลงแบบเป็นไบโพล่าเดี๋ยวคุ้มดีคุ้มร้ายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่า mood and tone หนังมันมันพาเรามาสักขนาดนี้แล้วนะครับขอมสบาทร้องเพลงว่าอึ้งแล้วนะครับแต่ก็ไม่หดหู่เท่าการดูฉากปีนผ้าของพ่อขุนผาเมือง <laughs> อันเนี้ยต้องจึงประวัติศาสตร์โลกภาพยนตร์ต้องจารึกไว้เลยนะครับคือแบบพ่อขุนผาเมืองเนี่ยท่านโกรธพ่อหรืออะไรสักอย่างนี่แหละต่อจากฉากที่มาถวายนางอ่ะแล้วพ่อขุนผาเมืองเขาก็แบบจะให้ใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อนางก็บอกว่าข้าจะไม่ให้ใครทั้งนั้นก็เก็บสามอย่างที่ได้มาจากเมืองนครธมคือพระนางคือชื่อแล้วก็พระแสงขรรค์ชัยศรีนะเก็บไว้กับตัวก่อนยังไม่ประทานให้ใครอย่างเงี้ยพ่อขุนผาเมืองก็น้อยใจก็เลยลุกออกมาเลยพอลุกออกมาเสร็จปุ๊บก็เดินไปหาช้างแล้วอยู่ดีๆอ่ะมันมีผ้าแดงหย่อนลงมาจากสวงสวรรค์เป็นผ้าสีแดงเลยนะครับผมก็คิดเอ๊ะมันคืออะไรอ่ะสักพักนึงพ่อขุนผาเมืองจับผ้าครับแล้วก็โหนขึ้นฟ้าแล้วก็ไปฉีกขาตีลังกาเหมือนที่เราดูโชว์ตามพวกคาบาเล่โชว์อะไรอย่างเงี้ยครับอึ้งบอกตรงๆว่าอึ้งอ้าปากค้างเลยเพราะว่าผมไม่คิดว่าจะทำกับพ่อขุนผาเมืองของผมแบบนี้ คือตัวอย่างเนี่ยมันทำออกมาหลอกคนดูอย่างผมอยู่หมัดเลยละครับนึกว่าจะได้ชมหนังแบบสุริโยไทยหรือตำนานสมเด็จพระนเรศวรกลายเป็นหนังละครเวที musical ไปอีกช่วงหลังๆของหนังเนี่ยฉากในอดีตที่เล่าในรูปแบบละครเวทีโอ้โหบอกเลยครับเจ็บปวดมากใครคาดหวังฉากบ้านเมืองสมัยสุโขทัยฉากวังฉากวัดวาอารามฉากวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้นผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งครับไม่มีให้คุณชมครับผมมีแค่ฉากในป่ากับฉากท้องพระโรงที่เหมือนฉากละครเวทีนี่แหละครับวนมุมเอาแต่ก็นะพอเริ่มปรับตัวกับหนังได้ก็โอเคละตอนนี้ปล่อยจอยไม่คาดหวังอะไรทั้งสิ้นแล้วนะครับเมื่อเรื่องราวเริ่มเข้าสู่ส่วนที่เป็นตำนานแล้วก็นำเสนออย่างจริงจังตรงนี้ถ้าใครพอจะจำเรื่องราวของพ่อขุนบางกลางหาวหรือพ่อขุนผาเมืองได้บ้างก็จะเริ่มประติดประต่อและสนุกตามกันไปกับการผจญภัยของทั้งสองพระองค์แต่ถ้าเป๊ะประวัติศาสตร์จะรู้ว่า มันไม่ใช่เลยครับพ่อขุนศรีอินทราทิตเจ้าเมืองบางยางพ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชไม่มีการกล่าวถึงตรงนี้แต่เล่าว่าทั้งสองพระองค์เป็นลูกที่อยู่กับพ่อที่เมืองศรีสัชนาลัยหรือสุโขทัยนี่แหละเพราะว่าในหนังก็แยกสองเมืองนี้ไม่ออกเหมือนกันครับเพราะไม่มีฉากที่สามารถแยกออกเลยว่าฉากนี้ใช้เป็นเมืองอะไรฉากไหนใช้เป็นเมืองอะไรแต่ก็จะมีจุดสังเกตได้บ้างฉากที่อยู่ข้างนอกนะครับหลังจากที่เป็นท้องพระโรงที่ผมว่าเวียนมุมซ้ำๆเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของป่ากับถ้าเป็นศรีสัชนาลัยก็จะเป็นภูเขาอะไรทำนองเนี่ยครับแต่มันก็แยกยากอะเนาะ <laughs> พ่อขุนผาเมืองนั้นเก่งการรบและมีกำลังไพร่พลในมือมากมายส่วนพ่อขุนบางกลางหาวไม่เก่งการใช้กำลังแต่ฉลาดแล้วก็ใช้สันติวิธีเก่งอันนี้คือ ความแตกต่างของสองตัวละครนี้นะครับ แล้วใครกันที่เหมาะจะครองบัลลังก์คนที่อ่อนแอที่มีคุณธรรมหรือคนที่แข็งแกร่งแต่ปกครองบ้านเมืองไม่เก่งซึ่งมันน่าสนใจมากในจุดนี้แต่หนังก็เล่าผิวๆแค่นี้ละครับไม่ได้เจาะลึกลงไปมาก ผมละโคตรเสียดายจริงๆถ้าตีความดีๆหนังจะโคตรสนุกเลยครับ จากนั้นก็ตามตำนานครับพ่อขุนศีนาวนำถุมสิ้นขอมสบาดโขนลำพงก็ยึดเมืองหลังจากออกซิงเกิลไปเมื่อสักครู่ขอมสบาดนี่ก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นใครมาจากไหนไม่บอกครับว่ามาจากเมืองพระนครหรือมาจากละโวละโวเนี่ยแทบจะไม่กล่าวถึงเลยด้วยซ้ำทั้งที่เป็นเมืองที่มีอิทธิพลและสนับสนุนให้เกิดการก่อตั้งสุโขทัยขึ้นมาแต่ในหนังน่าจะเป็นขุนนางของเมืองขอมที่ส่งมาจากพระนครส่งมาดูแลหรือเปล่าเพราะว่าพระนางสุขรเทวีที่มาจากนครธมก็น่าจะรู้จักกันเพราะมีฉากที่พระนางสปีกไทยด่าขอมสบาดเปล่าๆแบบไม่เกรงกลัวเมื่อตอนยึดอำนาจจากพ่อขุนศีนาวนำถม และมันจะมีฉากหนึ่งใช่ไหมครับที่ขอมสบาดโขนลำพงดึงแขนพระนางให้หันหน้ามาหาตนเองพระนางบอกว่า เจ้าไม่รู้เหรอว่าข้าคือลูกสาวเจ้าเมืองผีฟ้าศรีโสธรปุระ จุดนี้ผมก็เลยคิดว่าในเรื่องพระนางกับขอมสบาดน่าจะมาจากนครธมเพราะดูรู้จักกันดีดี จากนั้นก็มีคนไปแจ้งพระโอรสทั้งสองว่าบิดาของท่านสิ้นแล้วขณะที่กำลังไปตีเอาเมืองบางยางแล้วก็เจอนางเสืองที่โดนโจรปล้นนางเสืองในเรื่องก็ปูว่าน่าจะเป็นเมืองที่ติดกับพม่าดูจากเครื่องแต่งกายที่มีการอมเหนืออมพม่านิดๆแต่เรื่องนี้ตามตำนานนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ขอมสบาดโขนลำพงไม่พอใจสุโขทัยเพราะไปเข้ากับทางพุทธเถรวาททางผู้กามขอมเป็นพุทธมหายานแบบเมืองพระนครจึงไม่พอใจอันนี้ในประวัติศาสตร์นะครับขอมสบาดโขนลำพงก็เลยเข้ามาบุกยึดเพราะสุโขทัยจะเอาใจออกห่างแต่ในหนังไม่บอกด้วยนะครับว่ายึดเพราะอะไรไม่ทราบได้หลังจากสิ้นพ่อขุนศีนาวนำถุมก็ยกพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นซึ่งก็คือแคนดิเดตพ่อเมืองอยู่แล้วกลับมาครองเมืองพ่อขุนผาเมืองจึงอาสาจะตีเมืองบางยางเองแบบงอนๆพ่อขุนบางกลางหาวก็กลับมาก็โดนขอมสบาดผลลำโพงไล่ฆ่าเลยคว้าพระนางสุขรเทวีขึ้นม้าหนีไปหาพ่อขุนผาเมืองแล้วก็วางแผนตีเอาเมืองคืน มาถึงจุดนี้ผมนี่รอเลยครับรอว่าจะมีศึกใหญ่แล้วสักทีเหอะเพราะตามตำนานพ่อขุนผาเมืองและพ่อขุนบางกลางหาวนั้นจะไล่ตีเอาเมืองรอบๆสุโขทัยก่อนแล้วก็พ่อขุนบางกลางหาวก็ตีได้เมืองศรีสัชนาลัยขึ้นขี่ช้างตัวเดียวกันแห่ไปรอบๆเมืองเพื่อลวงให้ขอมสบาดเข้าใจว่าพ่อขุนทั้งสองมารวมตัวกันอยู่ที่ศรีสัชนาลัยแล้วพ่อขุนผาเมืองก็แอบยกพลไปทางด้านหลังพอขอมสบาดยกพลออกมาสู้กับพ่อขุนบางกลางหาวพ่อขุนผาเมืองก็รีบยกข้ามมายึดเมืองสุโขทัยไว้ได้ขอมสบาดเห็นว่าพ่ายแพ้ต่อพ่อขุนทั้งสองจึงได้หนีไปอันนี้ตามตำนานนะครับฟังดูยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ตั้งตารอเอามันมันสักฉากหนึ่งแต่แต่ฉากสู้รบมันไม่รบครับตัดจบเหมือนผมสลบไปแล้วตื่นมาแบบงงๆหนังเลยตัดทิ้งเลยครับ cut scene แป๊บเดียวเหมือนกับพริบพระเนตรปิ๊บปิ๊บแล้วก็ตัดมาที่ฉากพ่อขุนบางกลางหาวตัวเต็มไปด้วยเลือดแล้วก็ยืนกล่าวปลุกใจเจ็บปวดมากครับไม่มีฉากรบใดๆเกิดขึ้นไม่เป็นไรครับยังไม่ถอดใจขอฉากนั่งช้างรวมกันก็ยังดีสมใจอยากครับช้างของพ่อขุนบางกลางหาวดื้อเลยขอขึ้นกับพี่ชายจากนั้นตัดฉับกลายเป็นช้างแบบมิสยูนิเวิร์สปีนิ้งโสพิดาถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึงช้างผ้ามุ้งโปร่งๆรอบ final ของมิสยูนิเวิร์สปีนั้นนะครับเหมือนยืมเอามาเข้าฉากเลยฉากนี้พ่อขุนทั้งสองเคลียร์ใจกันพอพ่อขุนบางกลางหาวก็คิดว่าพ่อขุนผาเมืองจะชิงบัลลังก์ก็ยืนคุยกันเหมือนเวทีที่แสดงละครเวทีนั่นแหละครับฉากเนี้ยก็เล่นเอางงอยู่ถ้าถ่ายทำจริงๆเนี่ยฉากนี้มันจะส่งพลังมากเลยนะครับพี่น้องคนนึงก็คิดว่าอีกคนนึงเก่งฉลาดอีกคนนึงก็คิดว่าอีกคนนึงเก่งมากๆแล้วก็จะมาชิงบัลลังก์ของตนเองซึ่งตรงนี้มันถือว่าเป็นการเคลียร์หลายอย่างที่แบบในเส้นเรื่องที่มันแบบทรงพลังมากๆเสียดายมากๆครับ แต่ก็ยังไม่สิ้นหวังครับมันยังเหลือศึกสุดท้ายที่พ่อขุนทั้งสองจะเข้าตีเมืองสุโขทัยโดยตั้งขบวนหน้าเมืองแล้วให้พ่อขุนผาเมืองแอบเข้าไปข้างในตอนนี้ที่พระนางสุขราเทวีที่อยู่ดีๆก็ไปนั่งบนหลังช้างจู่ๆก็กล่าวปลุกใจเป็นภาษาเขมรเฉยเลยพูดกับใครปลุกใจใครงงมากครับพูดเยอะพูดนานแล้วพูดภาษาเขมรด้วยงงมากหรือว่านี่เป็นทหารที่จะมาช่วยที่พ่อนางส่งมาหรือเปล่าผมงงทหารงงช้างงงและเชื่อว่าทุกคนก็งงเหมือนกัน จากนั้นพ่อขุนผาเมืองก็บุกไปกับพวกอีกราวห้าคนบุกเข้าไปในวังใช่ครับห้าคนเท่านั้นแล้วก็รบกับทหารขอมสบาดอีกราวหยิบมือโดยมีนางเสืองมาเป็นตัว secret ช่วยกันตีแป๊บๆก็เข้ามาได้แล้วก็ใส่เดียวกับขอมสบาดแล้วก็ชนะขอมสบาดตุยขอบคุณฉากนี้มากครับที่ไม่ทำเป็น musical ไม่งั้นก็ต้องโหนผ้าตีกันหรือฉากฟันดาบก็จะเป็นแบบลิเกที่เอาเสียบจักแร้แล้วก็ตายเป็นแน่แล้วจากนั้นก็ตัดมาฉากปัจจุบันที่เป็นละครเวทีจบนางเอกก็หนีไปแบบงงๆเพราะมีเอี่ยวกับคดีขายพระฟอกเงินแล้วก็โดนฆ่าตายยกครัวงงไหมครับในหนังงงกว่านี้อีกครับแล้วก็ย้อนไปในอดีตนางเสืองก็หนีไปเพราะเฉลยออกมาแล้วว่านางไม่ใช่ลูกเจ้าเมืองแต่เป็นคนใช้สวมรอยมาคือบทบงขนาดเขียนให้นางเสืองเป็นคนรับใช้ปลอมตัวมาครับ แล้วพ่อขุนผาเมืองก็ยกทุกอย่างให้พ่อขุนบางกลางหาว จากนั้นก็ขอออกไปจากเมืองนี้ แต่ขอพระนางสุขราเทวีไปด้วยทำเหมือนรักกันมากครับ ก็งงว่าไปรักกันตอนไหน เพราะไม่มีฉาก sweet love เวอร์อะไรใดๆทั้งนั้น และปัจจุบันก็ตัดมาอีกครับ เป็นพระเอกก็ตามนางเอกที่ติดคุก พอติดคุกก็หนีไปสุโขทัย พระเอกก็ตามมารักกัน แล้วก็จบ พอดูจบแล้ว ผมเนี่ยอยากทึ้งหัวตัวเองเลยครับ ว่าทำไมหนังมันต้มเราจนเปื่อยขนาดนี้ เป็นการตีความใหม่จริงๆ เหมือนที่หนังบอก แต่ไม่ได้ตีความตำนานนะครับ ตีความการนำเสนอที่ part อดีตและปัจจุบันที่เก๋ดีครับ แต่มันก็ดันทำไม่ถึงทั้งสอง part เลย จำได้ในหนัง Little Buddha ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ที่เส้นเรื่องเป็นสองเส้นเรื่องต่างเวลาต่างวาระกันแบบนี้แหละ แต่เล่าออกมาอย่างกลมกล่อม เรื่องราวถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นของลามะนอบู ภิกษุชาวทิเบต ผู้เดินทางมายังซีแอตเทิลเพื่อค้นหาร่างกลับมาเกิดใหม่ของลามะดอเจ พระอาจารย์ผู้ล่วงลับ การค้นหานี้นำทางให้ได้พบเด็กน้อยสามคน เป็นชาวอเมริกัน เนปาล และก็อินเดีย ซึ่งต้องถูกพาตัวเข้ามารับการทดสอบ เพื่อพิสูจน์ว่าใครคือร่างเกิดใหม่ของดอเจที่แท้จริง สลับไปกับเรื่องราวพุทธประวัติของเจ้าชายสิทธัตถะ ตั้งแต่วัยเยาว์ที่เติบโตท่ามกลางความสุขสบาย จนถึงวันออกผนวด แล้วก็บรรลุสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า ที่ทำถึงมากๆ แต่กับเรื่องนี้เราแบบตัดสลับชวนหงุดหงิดมากๆครับ หากตัดเอา part ปัจจุบันออก แล้วเส้นเรื่องเน้นเรื่องอดีตก็จะเติมเต็มสมบูรณ์ให้ได้มากกว่านี้อีก เพราะบทพูด ฉากทำได้ดีมาก โดยเฉพาะดนตรีประกอบ ยิ่งใหญ่มากๆครับ แทนที่จะเอาเวลาไปขยี้ที่มาของตัวละคร และความสัมพันธ์หักเหลี่ยมเฉือนคม ให้เรารู้สึกสนุกประทับใจ และที่เอาดาราเขมรมาเล่นนั้น กลับไม่มีอะไรเลยที่น่าจดจำ บางฉากพระเอกพูดไทย นางเอกก็ทำหน้างง แล้วฉากกล่าวสุนทรพจน์บนหลังช้าง ฉากแบบแคทนิสเอฟเวอร์ดีนแห่งเขต สิบสาม นั้น ก็งงมากครับ ไม่รู้ปลุกใจใคร เพราะก็ไม่ได้ออกรบ ยืนตั้งขบวนอยู่ตรงนั้นแหละ พ่อขุนผาเมืองจัดให้เสร็จสรรพ แต่ตัวละครที่น่าเสียดายที่สุด คือขอมสบาดโขนลำพง บุคคลที่มีชื่ออยู่ในจารึก ซึ่งเป็นบุคคลที่น่าจะมีอำนาจระดับยึดบัลลังก์ได้นั้น หนังกลับไม่ลงรายละเอียดของตัวละครนี้เลย ว่าเป็นใคร มาจากไหน ประวัติศาสตร์ว่าคลุมเครือแล้ว ในหนังคลุมเครือกว่าอีกครับ เสียดายมากๆ ถ้าเล่าดีๆว่าทำไมอยากครองบัลลังก์ ครองแล้วยังไง ประชาชนลำบากเดือดร้อนยังไงถึงมาต้องมาตีเอาเมืองคืน และเมื่อพ่อขุนจะตีเอาเมืองคืน มีลูกล่อลูกชนกลศึกยังไง รับศึก ตั้งรับ อะไรแบบนี้ ไม่มีให้เห็นเลยครับ แล้วปมพุทธสองนิกายที่มาเจอกัน ทำดีๆผมว่าน่าจะสนุกและคมคายกว่านี้มากๆ เรื่องคาดเชือกที่หน้าอกที่เอามาคล้อง ขอไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ มันเป็นเชือกทาสอะเนาะ ทุกคนก็น่าจะรู้ดี แต่หนังก็ยังเอามาคล้อง คล้องทั้งผู้หญิง คล้องทั้งผู้ชาย หลายๆท่านก็คงเอ๊ะไปแล้วนะครับ สรุปเป็นหนังที่เล่าเรื่องราวการก่อตั้งกรุงสุโขทัยได้ละเอียดน้อยกว่าประวัติศาสตร์อีกนะครับ แล้วการตัดสลับไปมาชวนรำคาญมาก ลุงคนที่นั่งข้างๆผมอะตัดทีถอนหายใจที ผมก็เป็นห่วงนึกว่าแกความดันขึ้น แล้วก็ไปสบตากันเป็นระยะระยะ พอดูออกมาจากโรงก็หันไปมองแล้วก็พูดพร้อมกันแบบ มันไม่ไหวเนาะก่อนลุงแกก็หันมาแบบ ไอ้ห่าอะไรก็ไม่รู้ให้กูมาดูแม่งกูก็นึกว่าจะสนุกเหมือนหนังพระนเรศวรแม่งมาตัดเป็นละครอะไรให้กูดูก็ไม่รู้ <laughs> ลุงก็บ่นบ่นบ่นผมก็บอกครับเข้าใจครับเข้าใจครับผมก็บอกอย่างนี้แล้วก็แบบส่ายหัวแล้วก็แยกย้าย <laughs> เอาจริงๆนะ ผ่านดราม่ามาได้จนผมแบบ ไปดูอะคิดแล้วถือว่าผมเป็นคนแบบคลั่งไคล้ประวัติศาสตร์มากเลยนะผมก็พอทุกคนบอกว่าเนี่ยแบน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 ผมก็เลยเอาแบนแต่ก็ขอลองดูหน่อยเผื่อหนังมันจะดีจริงๆจะได้เอามาอธิบายกับทุกคนที่ชมช่องพี่เทพอยู่เนี่ยว่าหนังมันดีมากๆนะครับอะไรแบบนี้เนาะพอกลับไปแล้วปุ๊บโอ้ย ขอโทษทุกคนด้วยนะที่ ดื้อไปดูนะ <laughs> มันบอกไม่ถูกสิครับ มันหนังมันทำถึงแหละแต่มันขยี้ไม่ถึง พวก part production พวกอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าทำได้แค่เนี้ยก็ถือว่าดีมากๆแล้วในงานที่สเกลขนาดเนี้ยแต่มันเป็นหนังที่มีฉากสู้รบสู้อะไรกันอย่างเงี้ยแทนที่จะมีฉากสู้รบยิ่งๆใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย ตัดฉับพึบ กลายเป็นแบบแล้วมาอีกฉากนึงเลยเนี่ยมันมันมันทำให้เสียความรู้สึกแล้วเส้นเรื่องของการก่อตั้งเนี่ยมันมีเส้นเรื่องที่เยอะแยะยุบยับการเมืองการอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากๆเลยนะครับถ้าเล่าดีๆเนี่ย ถือว่าเป็นจะเป็นหนังที่แบบดีได้ไม่ยากเลยอะผมว่าถ้าคุณงบไม่ถึงหรือคุณงบน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ว่ากันแต่เล่าให้มันคมคายช่วยเล่าให้มันครบถ้วนอะไรอย่างเงี้ยกลับกลายเป็นหนังเล่าประวัติศาสตร์ที่คุมคุมเครือยิ่งกว่าศิลาจารึกอีกอะ คือผมคาดหวังว่าจะมันจะได้ตีความใหม่อะไรใหม่อย่างนี้ครับก็แบบ มาบ่นแล้วกันเนาะคนที่มันคาดหวังมากๆแล้วคนที่ชอบประวัติศาสตร์โดยเฉพาะสุโขทัยอ่ะพอมาเจออะไรแบบนี้แล้วมันก็ ผิดหวังอะครับแต่ว่าใครอยากลองก็ไปลองได้นะเนี่ยก็เตือนแล้ว <laughs> ก็ถ้าไปอาจจะเหมาโรงแบบผมก็ได้นะครับผมก็ยังมีลุงสองคนที่ยังนั่งเป็นเพื่อนอยู่บ้างนะครับผมว่าเอาจริงๆนะ ถ้าจะมีการเกณฑ์เด็กไปดูเหมือนหนังประวัติศาสตร์เรื่องอื่นๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าน้องเขาไม่สนุกด้วยแล้วคนที่แบบมาดูก็คงไม่สนุกด้วยเพราะอาจจะเข้าไม่ถึงมันมัน มันยังไงดีอะ มันเป็นการผสมผสานอะไรที่มันไม่กลมกล่อมเลยอะครับเนี่ยแล้วก็ฉากกายกรรมโหนผ้าของพ่อขุนผาเมืองนะมันคงจะติดตาผมไปอีกนานนานแล้วผมมาลูกพ่อขุนผาเมืองคุณนึกออกไหมผมคนเพชรบูรณ์เนาะที่ผมทำสีเทพทำอะไรบ่อยๆเพราะอะไรเพราะมันผมไปบ่อยมันผ่านไปทุกครั้งก็ผ่านนะแล้วผมอะ ลูกพ่อขุนผาเมืองของแท้เลยพอมาเจออะไรแบบนี้ก็จุกอกอะนึกว่าจะได้ไปเห็นการเสียสละความห้าวหาญความอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เส้นเรื่องระหว่างพ่อขุนผาเมืองกับเมียท่านน่ะที่ทำให้ท่านน่ะไปตีเมืองท่านเก่งมากนะท่านตีเมืองชนะนะสุโขทัยอ่ะแต่ท่านน่ะก็ยอมที่จะยกเมืองให้ พ่อขุนบางกลางหาวเพราะว่าเมียท่านเป็นขอมแล้วเมียท่านก็ไม่พอใจนะไม่ได้พอใจนะว่าผัวไปรบกับขอมอะไรอย่างเงี้ย เมียเขาก็ประชดโดยการเผาบ้านเผาเมืองราชของพ่อขุนผาเมืองอ่ะเผาจนเฮี้ยนจนแบบยุ้งข้าวอะไรมันดำกลายเป็นข้าวสารดำแล้วพระนางก็ไปโดดแม่น้ำป่าสักเพื่อจบชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยมันยังมีเรื่องราวการเมืองที่มันแบบมันเล่าได้อีกเยอะนะครับอืมก็ เอานะ พี่เทพก็เป็นหน่วยกล้าตายให้แล้วนะครับก็ช่วยฮิวใจพี่เทพด้วยนะครับด้วยการกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็กด Subscribe พี่เทพด้วยนะครับส่วนท่านใดที่ไปดูมาแล้วก็อย่าลืมมาแชร์กันนะครับว่ามีมุมมองกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างสำหรับพี่เทพนั้นพี่เทพ ผิดหวังครับแล้วก็รู้สึก <laughs> รู้สึกแย่ <laughs> นิดนึงอ่ะเออก็อืมแต่ก็เป็นกำลังใจให้คนทำหนังแหละก็คราวหน้าก็อย่าเล่นยากอะไรแบบนี้อีกนะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับมาบ่นๆให้ฟังคลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่ออะไรเวอร์วังอลังการมากๆนะครับเพราะว่า กลัวลืมพอดูเสร็จก็มานั่งอัดอะไรอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าพี่เทพกลัวลืมนะครับก็ขอขอบคุณที่ยังรับฟังกันอยู่นะครับสวัสดีครับ